คณิตคิดสิจ๊ะ
กับครูโปโป้
มาแล้วค่ะ ช่วงเวลาของคณิตคิดสิจ๊ะกับคุณครูโปโป้นะคะ ครูค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่นิตานะครับ สวัสดีน้องๆทางบ้านรวมถึงผู้ปกครองทุกท่านด้วยนะครับ
วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องราวอะไรกันดีคะครู
อ่ะ เราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของการบวกแล้วก็การลบเศษส่วน
ครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องของเศษส่วนกันไป
อ่าใช่ครับผม คราวนี้เดี๋ยวเราก็จะมาพูดถึงการบวกแล้วก็การลบเศษส่วนกัน จริงๆแล้วเนี่ยการบวกการลบเศษส่วนเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่ยากนะครับผม
ค่ะ
เพียงแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทำให้ได้เลยก็คือเรื่องของการบวกการลบแบบธรรมดา
อืม
เพียงแต่ว่ารูปแบบของเราแทนที่มันจะเป็นตัวเลขเฉยๆกลายเป็นว่ามันอยู่ในรูปของเศษส่วน
ค่ะ
นะครับผม อ่ะ คราวนี้ทบทวนนิดนึงครับว่าเศษส่วนคืออะไรครับ เศษส่วนก็คือเป็นตัวเลขที่เขียนสองส่วนครับ ตัวข้างบนเขาเรียกว่าเป็นตัวเศษ แล้วก็มีขีดอยู่ตรงกลาง แล้วก็ตัวด้านล่างนะครับ เขาจะเรียกว่าเป็นตัวส่วนนะครับผม คราวนี้ยกตัวอย่างคราวที่แล้วยกตัวอย่างง่ายๆเลยก็คือพิซซ่านะครับหนึ่งชิ้นถาดกลางละกัน ถาดกลางจะมีทั้งหมดหกชิ้น เพราะนั้นเท่ากับว่าพิซซ่าเนี่ยถูกแบ่งออกมาเป็นหกส่วน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ แต่ละชิ้นเนี่ยเราก็จะสามารถเขียนเป็นเศษส่วนได้ก็คือเป็นเศษหนึ่งส่วนหกนะครับถ้าเป็นหนึ่งชิ้นนะ
ค่ะ
เราจะเรียกว่าเป็นเศษหนึ่งส่วนหก แต่ถ้ามันมีสองชิ้นล่ะพี่นิตา
เศษสองส่วนหกค่ะ
อ่ะ เศษสองส่วนหกนะครับ ตัวเศษเนี่ยจะน้อยกว่าตัวส่วนเสมอครับ แล้วก็ไล่ไปเศษสามส่วนหก เศษสี่ส่วนหก เศษห้าส่วนหก แล้วก็เศษหกส่วนหก ก็คือครบทั้งหนึ่งถาดหรือว่าเต็มวงกลมเลยนะครับ
ค่ะ
คราวนี้เวลาที่เราจะทำการบวกแล้วก็การลบเศษส่วนครับ เราจะพูดถึงกรณีของตัวส่วนเท่ากันก่อน อย่างเช่นพิซซ่าหนึ่งชิ้นเนี่ยก็คือเศษหนึ่งส่วนหกใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ่ะ คราวนี้ถ้าพิซซ่าอีกหนึ่งชิ้นล่ะ ก็เศษหนึ่งส่วนหกเหมือนกัน ถูกไหมแล้วเวลาเราเอาพิซซ่าแต่ละชิ้นเนี่ยมารวมกันนะครับ
ค่ะ
อ่ะ พี่นิตามีหนึ่งชิ้น ครูโป้มีหนึ่งชิ้น เอามารวมกันจะได้ทั้งหมดกี่ชิ้นครับ
เศษสองส่วนหกค่ะ
อ่ะ สองชิ้น หรือว่าเรียกว่าเป็นเศษสองส่วนหก คราวนี้เศษสองส่วนหกเกิดจากอะไรครับ เมื่อสักครู่นี้จำได้ไหม มันคือเลขเศษหนึ่งส่วนหกแล้วก็ไปรวมกับเศษหนึ่งส่วนหก
บวก ค่ะ
เพราะนั้นเวลาเราบวกนะครับ ตัวส่วนเท่ากันนะครับ เราจะเอาตัวเศษเนี่ยมาบวกกันได้เลย
อ๋อ
นะครับ อ่ะ สมมุติว่าพี่นิตามีพิซซ่าสองชิ้นนะครับ ครูโป้มีพิซซ่าหนึ่งชิ้นนะ เพราะนั้นพี่นิตามีพิซซ่าเศษสองส่วนหก
ค่ะ
ครูโปโป้มีพิซซ่าเศษหนึ่งส่วนหก
ค่ะ
อ่ะเพราะนั้นเอามารวมกันจะเป็นเท่าไหร่ครับ
เศษสามส่วนหกค่ะ
อ่ะโอเคครับก็คือเอาเศษสองของพี่นิตากับเศษหนึ่งของครูโปโป้มารวมกันก็เป็นเศษสามตัวส่วนเท่าเดิมครับคือตัวส่วนเป็นหกนะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการบวกเศษส่วนนะง่ายไหม
ง่ายมากค่ะ
จริงๆก็คือเราไม่ต้องไปสนใจตัวส่วนครับตัวส่วนจะเป็นเท่าไหร่จะเป็นส่วนสามส่วนห้าส่วนสิบเราดูแค่ตัวเศษเป็นหลักว่าตัวเศษของเราเนี่ยเป็นเลขอะไรแล้วเราก็เอามาบวกกันตามรูปแบบที่เราเคยเรียนในเรื่องของการบวก
อืม ค่ะ
นะครับผม
แต่ส่วนต้องเท่ากัน
อ่าใช่ส่วนต้องเท่ากันครับถ้าส่วนไม่เท่ากันเนี่ยอันนี้จะเป็นเรื่องที่ยากนะครับซึ่งตอนนี้เราเอาส่วนเท่ากันก่อน
อืม
นะครับแล้วเราก็จะฝึกเรื่องของการบวกการลบที่เราเรียนมาก่อนหน้านั้นด้วยว่าเราสามารถบวกลบเลขได้คล่องมากน้อยแค่ไหน
อันนี้น้องๆจะได้เรียนกันตอนระดับชั้นอะไรคะ
ก็โดยส่วนใหญ่ครับเรื่องของเศษส่วนเนี่ยจะเริ่มเรียนกันตั้งแต่ตอนปสาม ปสามน่าจะเป็นเทอมสองครับผม
อืม ค่ะ เก้าขวบ
แล้วก็ไล่ระดับของตัวเศษส่วนไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้น้องที่อยู่ปสามเนี่ยนะครับก็น่าจะรู้จักเศษส่วนแล้ว
ค่ะ
นะครับผมอ่ะโอเคครับคราวนี้พูดถึงการบวกไปแล้วคราวนี้พูดถึงการลบบ้างนะครับสมมุติว่าพี่นิตามีพิซซ่าเอาแบบเมื่อกี้เลยนะก็คือหนึ่งถาดกลางนะครับก็คือจะมีหกชิ้นสมมติพี่นิตามีพิซซ่าอยู่ห้าชิ้น
ค่ะ ค่ะ
อ่ะก็เป็นเศษห้าส่วนหก
ค่ะ
ครูโปโป้ไปหยิบมากินนะบอกพี่นิตาพี่นิตาครูโปโป้ขอชิ้นหนึ่งนะหยิบมากินหนึ่งชิ้นก็คือหนึ่งส่วนหกถูกไหมครับ
ค่ะ
อ่ะเพราะนั้นพี่นิตาจะเหลือพิซซ่าเท่าไหร่ครับ
สี่ส่วนหกค่ะ
อ่ะสี่ส่วนหกเพราะฉะนั้นน้องๆจะเห็นนะครับว่าของเดิมพี่นิตามีเศษห้าส่วนหกก็คือตัวเศษเนี่ยคือเลขห้า
ค่ะ
แล้วก็ครูโปโป้เอามาหนึ่งชิ้นนะครับก็คือเศษหนึ่งส่วนหกเพราะฉะนั้นเวลาที่พิซซ่าเนี่ยเอามาเนี่ยความหมายก็คือหักออกไปนะครับจากห้าชิ้นเนี่ยห้าลบหนึ่งก็จะเหลือสี่
อืม อืม ค่ะ
นะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการลบเศษส่วนนะครับโดยที่ตัวส่วนจะต้องเท่ากันด้วย
อืม
นะครับอ่ะอีกตัวอย่างหนึ่งละกันนะครับเปลี่ยนจากพิซซ่าเป็นแบงค์ละกันนะครับอ่ะพินิตามีเงินอยู่หนึ่งร้อยบาทนะครับเปลี่ยนเป็นเหรียญสิบได้ทั้งหมดสิบเหรียญ
ค่ะ สิบเหรียญ
อ่ะโอเคสิบเหรียญก็คือหนึ่งร้อยบาทเพราะนั้นเหรียญสิบแต่ละเหรียญเราจะถือว่าเป็นหนึ่งส่วนสิบ
ค่ะ
นะครับหนึ่งส่วนสิบเพราะนั้นเรามาดูตัวนี้กันว่าสมมติว่าพินิตามีเหรียญอยู่สามเหรียญก็คือสามส่วนสิบถูกไหมครับครูโปโป้ให้เพิ่มไปอีกสองเหรียญ
ค่ะ อืม
ก็คือสองส่วนสิบ
ค่ะ
อ่ะเพราะนั้นสามส่วนสิบบวกด้วยสองส่วนสิบ
ห้าส่วนสิบค่ะ
อ่ะห้าส่วนสิบก็คือพี่นิตาจะมีเหรียญสิบทั้งหมดห้าเหรียญอ่ะอย่างเงี้ยครับก็จะถือว่านี่คือเป็นเรื่องของการบวกเศษส่วนนะครับผมคราวนี้พอพูดถึงการลบบ้างนะครับการลบก็คือการหักออกไปนะครับอ่ะสมมุติว่าพี่นิตามีเหรียญสิบอยู่ทั้งหมดเจ็ดเหรียญนะครับเจ็ดเหรียญจากหนึ่งร้อยบาทนะครับก็ถือว่าเป็นเจ็ดส่วนสิบนะครับอ่ะพี่นิตาให้เจ้าจ๋อไปซื้อกล้วยสักสองเหรียญ
ห้าเหรียญ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ก็คือสองส่วนสิบนะครับเพราะนั้นเจ็ดส่วนสิบลบสองส่วนสิบ
ค่ะ ห้าส่วนสิบค่ะ
อ่ะโอเคครับก็คือเอาเจ็ดไปลบกับสองก็จะได้เป็นห้าตัวส่วนเท่าเดิมตลอดครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำการบวกลบเศษส่วนนะครับอย่าไปกลัวว่ามันเป็นเศษส่วนแล้วเราจะทำอะไรกับมันนะครับเราไม่ต้องสนใจตัวส่วนเลยครับถ้าส่วนเท่ากันนะ
อืม
เราดูแค่ตัวเศษเท่านั้นครับแล้วเราก็จะเอาตัวเศษเนี่ยมาบวกแล้วก็มาลบกัน
อืม
นะครับอันนี้ก็จะเป็นหลักการของการบวกแล้วก็การลบเศษส่วน
ค่ะ
นะครับผม
ไม่ยากนะ เอาจริง ๆ
อ่ะอย่างที่บอกครับว่าในเรื่องของการเรียนคณิตศาสตร์นะครับถ้าพื้นฐานที่เป็นเบื้องต้นของเราเนี่ยแน่นแล้วก็เข้าใจนะครับเราจะเรียนต่อยอดในเรื่องอื่นๆเพิ่มเติมได้เพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยบวกลบเลขไม่คล่องแล้วก็มีความกลัวตัวเลขพอมาเจอเศษส่วนเริ่มงงละเศษส่วนคืออะไร
อืม ค่ะ
นะครับก็จะกลายเป็นว่าไม่กล้าที่จะทำไม่กล้าที่จะลองฝึกลองคิดก็เลยกลายเป็นว่าทำในเรื่องนี้ไม่ได้แล้วเดี๋ยวมันก็จะมีเรื่องอื่นเพิ่มเติมขึ้นมาอีกที่มันซับซ้อนขึ้นนะครับยิ่งเราพอเศษส่วนเราทำไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวเรื่องไหนที่เกี่ยวข้องกับเศษส่วนเราก็จะไม่เข้าใจเพิ่มขึ้นอีก
อือฮึ มึนหัวตึ๊บอีก <chuckles>
นะครับเพราะนั้นอย่างที่บอกครับพื้นฐานของเราเนี่ยบวกลบคูณหารทำให้คล่องแล้วก็รู้จักตัวเลขให้คล่อง
ค่ะ อย่างเศษส่วนนี่ก็คือง่าย ๆ เลย ถ้าสังเกตว่าส่วนเท่ากัน ตัวเศษจะบวกจะลบก็
เอามาใช้ได้เลยใช่ครับผม
ง่ายมากเลย ค่ะ โอเค เข้าใจแล้วค่ะครู
อ่ะโอเคครับผม
ถ้างั้นวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณครูก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้ครั้งหน้ามาเรียนกันใหม่นะคะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คณิตคิดสิจ๊ะ
กับครูโปโป้